สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านแม่บ้านค่ะ วันนี้นะคะแม่บ้านพาเพื่อนๆมาอยู่กับนี่นะคะ ต้นกวักพระพรหมด่างนะคะเพื่อนๆกวักพระพรหมด่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกต แม่บ้านจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเขามีหลายหน่อแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะเขามีหลายหน่อแล้วนี่นะคะ ส่วนหน่อนี้เนี่ยเขามี2ใบกับอีก1หลอดแล้วนะคะแม่บ้านก็เลยว่าจะมา ตัดชำนะคะ ตัดขยายเขานะคะ เพื่อนๆเนาะตัดหน่อเขานะคะ นี่เลยแม่บ้านก็เลยจะ วิธีการนะคะ เพื่อนๆ จริงๆเขาต้องเอาน้ำมาฉีดๆอ่ะเดี๋ยวแม่บ้านลองดูก่อนนะคะ เอาน้ำมาฉีดๆเขาก่อน เดี๋ยวลองดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ครั้งแรกของแม่บ้านเลยนะเนี่ย ที่ ตัดต้นกวักพระพรหม อันนี้ตรงกอของเขาก็จะแน่นหน่อยค่ะ เพราะว่า จากเจ้าของเก่าของเขาเนี่ยค่ะ เครื่องปลูกเขาจะเป็นพวกกากมะพร้าวแน่นๆนะเพื่อนๆเนาะ ก็คือว่าวิธีการนะคะ เราก็จะรื้อนะคะ ค่อยๆรื้อตรงนี้ นะคะรื้อลงไปจนกว่าว่า เราจะเห็นรอยต่อระหว่าง ต้นหน่อที่เราจะแยกนะคะ กับต้นแม่นะคะ เราค่อยๆรื้อลงไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้มัน ไปกระทบกับต้นแม่ด้วยนะคะ แล้วก็เผื่อมันจะมีหน่อใหม่ที่มันกำลังจะขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะ เราก็ไม่อยากให้กระทบนะคะ เพื่อนๆ เราก็ค่อยๆรื้อลงไป รื้อลงไป นะคะ นี่ ค่อยๆรื้อลงไป เนาะ โอ้รากของเขาเยอะ แล้วก็ รากของเขาค่อนข้างที่จะเดินดี นะ สุขภาพดี เพราะว่า สีขาว โอเค แม่บ้านเห็นแล้ว เดี๋ยวแม่บ้านจะตัดเลย ใช้คัตเตอร์นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยว แม่บ้านขอดูก่อน ดูให้มั่นใจ ก่อน นะคะ นี่ เขาจะมี ตรงที่เขาติดกับต้นแม่ อยากให้เพื่อนๆเห็นอะแต่ว่ามันไม่เห็น เนาะ นี่ ตรงที่เขาเชื่อมกับต้นแม่ของเขามีนิดเดียว โอเค เรียบร้อยค่ะ เราเฉือนลงไปนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้เวลาเราเอาขึ้นมา นะคะ ให้เราโกยดิน ให้เราโกยรากฝั่งที่เป็นลูกของเขาค่ะเพื่อนๆ พยายามเอารากของลูกเขาขึ้นมาให้ได้เยอะที่สุดนะเพื่อนๆ ป๊าป๊าถ่ายรูปให้หน่อย ป๊าป๊าถ่ายรูปให้หน่อย ครั้งแรกมือไม้สั่น แล้วทีนี้ จริงๆมันมีรอยนิดเดียวนึง แต่ว่าเราต้อง ก็ทาปูนแดง เดี๋ยวทาปูนแดงนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราทาปูนแดงนะคะ นี่ นี่นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราทาปูนแดงตรงแม่เขาด้วย ตรงไหนเนาะ มันรอยนิดเดียวเอง แม่บ้านก็แต้มไปสุ่มๆ สุ่มๆไปนะคะ แล้วเราก็ โกยกบๆไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขามีหน่อใหม่ตรงแถวๆนี้จะขึ้นอีกนะคะ เนาะ จริงๆอ่ะยังไม่อยากแยก แต่ว่าแม่บ้านก็คือจะแยกเอาไว้ เพราะว่าอยากให้หน่อใหม่เขาสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็หน่อนี้เราก็จะเลยแยกออกมาเลยดีกว่า นะ โอเคค่ะ แล้วก็เครื่องปลูกนะคะเพื่อนๆเนาะ จริงๆแล้วแม่บ้านเนี่ย ใช้สูตรเดียวเลยเพื่อนๆเครื่องปลูกอะ่ะ เดี๋ยวนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เป็นดินพีทมอสผสมกับเพอร์ไลท์นะคะ แม่บ้านใช้สูตรนี้อันเดียวเลยเนาะ เป็น2 ต่อ 1นะคะ ก็ได้นะคะ แล้วก็คือจริงๆแล้วอ่ะอัตราส่วนไม่ซีเรียสนะคะ เนาะ ทีนี้แม่บ้านคิดว่าแม่บ้านใช้อันเนี้ยกับต้นไม้ทุกต้นแล้วรู้สึกว่าสุขภาพเขาดีนะคะ แล้วก็การเจริญเติบโตการเดินรากของเขาดีนะคะ แม่บ้านก็เลยมาแนะนำ แม่บ้านได้ลองแล้วนะ <laughs> ก็คือ ลองก้นด้วยกากมะพร้าวสับเช่นเดิม ค่อยๆวางเขา แล้วก็จัดทรงให้เขาแบบอยู่ตรงกลางกระถางสวยๆนะคะเพื่อนๆ เวลาเราโพสต์ขาย หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสวย แม่บ้านจะใช้ตัว เพอร์ไลท์เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าต้นกวักพระพรหมเนี่ยเหมือนเขาชอบเพอร์ไลท์นะเขาชอบน้ำเยอะๆ แต่ว่าไม่ชอบให้มันแฉะ ไม่ชอบให้มันชื้นนะคะเนาะ นี่เวลาเรารดน้ำตัวนี้มันก็จะช่วยระบายน้ำนี่ค่ะ แล้วก็ตัดแต่งปั้นทรงให้เขาสวยๆ เรียบร้อยค่ะ แม่บ้านก็จะรดน้ำ เราก็คอยสังเกตดูให้ นี่ค่ะ ให้น้ำมันทะลุกระถางแบบนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วเราก็วางไว้ให้สะเด็ดน้ำ ก็เรียบร้อยนะคะ สำหรับการ แยกหน่อกวักพระพรหมนะคะ ง่ายๆเนาะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ถ้าเกิดเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มากที่รับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>